สวัสดีครับอยู่กับผมสุกิและนี่คือเกม Adventure Island 3 และวันนี้เราจะต่อกันใน part ที่ 7 นะครับ โอ้ย เนซี่ ขวาน ลุยต่อครับ ลุยกันแบบดิจิตอลครับ ผมละเกียดจริงๆด่านประเภทที่ว่าให้ผลไม้มาพอดีแล้ว ให้ผ่านเร็วๆเนี่ย แม่ง และผมจะไม่ไปทางลัดนะครับเพราะทางลัดเนี่ย มันยาก ทางลัดของ เวิลด์ 7มันยากนะครับ ไปแบบลบแบบดิจิตอลฆ่ามันแบบดิจิตอล ลบแบบ ซบ แล้วก็ ผ่านครับ อะไรไอเขียดแดง โดดข้ามกองไฟ ทำลายหิน ฆ่าแมงมุมตายซะ ไอ้ตุนมึงก็ตายงู ทำลายหิน ทำลายหินเพราะไอ้ตุนทำลายหินทำลาย ตาย แล้วก็ของฟรี เก็บผลไม้ ไอ้นี่หลอนหลังก็ตายซะ ทำลายหิน อีกาตายซะ ไอ้เขียดเขียวมึงก็ต้องตาย ผ่านครับ อ่ะด่านนี้ต้องไปแบบนี้ครับ เสริมเกราะซะหน่อย อ่ะลุยเลย ด่านนี้นี่ เน้นเล่นเร็วนะครับ ตายซะไอ้เขียด หินสองก้อน โอ้ย เกราะหาย ได้เนสซี่ฟรีที่เสียกี่หนึ่งตัวครับ แล้วก็เทราโนดอน แล้วก็ผ่านครับ ป่าดิบลาวา ไปแค่นี้ก็พอครับ ด่านนี้ก็ ช้าๆ ไม่ได้เน้นเลยมาก เพราะว่าตอนกลางทางมันจะไก่ให้เราเติม Energy นะครับ มุมแมลงฟรี มันตายใส่เขียด โอเคครับ นี่คือไก่ครับ เอาแล้วก็ยิงยาวครับ ยิงยาว แล้วก็ผ่านครับ ด่านนี้ ถ้ำน้ำนะครับ ด่านถ้ำน้ำ ผมเกลียดไอ้ด่านแบบนี้จริงๆ โอ้ย โอเคครับ ด่านเมฆ บอสแล้วนะครับ ตัวนี้ก็พอละเสริมเกาะหน่อย โชคกินผลไม้มันจะกินผลไม้ด้วยนะครับ เพราะตัวนี้มันก็ใช้ energy เหมือนกัน โถ ที่ต้องระวังจริงๆด่านนี้เนี่ยมันก็มีแค่ไอ้ เมฆฝนที่พ่นสายฟ้าได้นะครับไอ้ตัวเนี้ย โอ้โอเค เจออีกตัวนึงป่ะเนี่ย โอ้ว้าแล้วโชโอ้ แล้วก็เข้าไปเดี่ยวกับบอสครับ โอ้ย เอาขวาน มา ไอผีเสื้อ อุ้ยชอเอาเกาะแตก อุ้ย เรียบร้อยครับ บอสเสร็จไปแล้ว และผมก็จะตัด part แต่เพียงนี้พบกันใหม่ part หน้าซึ่งเป็น part สุดท้าย bye bye สวัสดีครับ โอ้ yes